สวัสดีจ้าพบกับแม่จ๋ากินแซ่บแบบบ้านๆคือเก่าเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่จ๋าก็ได้หอยเดื่อมาเด้อจ้าพี่น้องจ้าแม่จ๋าหนึ่งหอยเดื่อเนาะมาสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้าพี่น้องจ้า ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าได้กับอันมาจิ้มกับ แจ่วซีฟู้ดปลาร้าซีฟู้ดพี่น้องจ้าได้หมักแตงมาแก้มเนาะ ต้นหอมผักชีจ้าพี่น้องจ้า มากินกับใบผักหอมเปรย์จ้า หอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้าแม่จ๋าก็บ่เคยกินคือกันเลยบ่รู้รสชาติเป็นแบบใดเนาะ มาพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า หอยเดื่อเขาสิบ่มีฝาปิดปากเด้อจ้าพี่น้องจ้าลักษณะเป็นแบบนี้เลยจ้าฝาปิดปากบ่มีเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่งเคยกินครั้งแรกคือกันจ้าพี่น้องยังบ่รู้รสชาติเป็นแบบใดเนาะ ออกมาทั้งยวงเลย อันนี้น่าสิเป็นขี้มันเนาะพี่น้อง ขี้หอย อันนี้แม่จ๋าบ่กินเด้อจ้ะ คำแรกกินในดอกเบิ่งก่อนพี่น้อง รสชาติเป็นแบบขมๆมันๆพี่น้องจ๋า มันๆ ได้ข้าวเหนียวมานำจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า หอยเดื่อ กับน้ำจิ้มปลาร้าซีฟู้ดพี่น้องจ้าข้าวเหนียว จ้ำฮองท้องก่อน อืมเมนูนี่บ่ต้อง มีมะระพี่น้องจ๋าขมอำลำ อืม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ปลาร้านัวๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ เสียงหมาเห่าข้างนอกพี่น้อง หมาเห่าเด็กน้อยมาก้านจิตรอจ้ะ จิตรอพร้อมห้อง ใบหอมเปรย์งามงาม ซื้อเพิ่นมาจ้ะนี่ ขี้มันน่าสิขมแฮงพี่น้องจ๋า ซิมเบิ่งก่อน อืม คือกินอันคืออันกันเหมือนกันกับกินมะระเลยพี่น้องจ๋าคือกันคักขมอำลำแบบนั้นเลยจ้ะ เหมือนเรากินหมากมะระนะแม่จ้ะ อืม อืมออกทั้งยวงเลย คำใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าพี่น้องผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกล กินหอยเดื่อนำกันจ้า ขมแต่ก็ขมแซ่บพี่น้องจ๋าขมแบบอำลำเลยจ้ะ อืม หากินได้ในยามอันฤดูหน้าฝนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขนาดอัน ขังไว้จักสองคืนสามคืนได้จ้ะ หม่องก้นนี่มันอยากแหงพี่น้องแหงดินเนาะ หม่องนี่มันอยากแหง ขนาดขังไว้ให้ดินคายดินออกแล้วเนาะ อันใดกับแมงมิ่นหมาพี่น้อง ใบหอมชี ยามแล้งมันสิเข้ากับเข้าไงพี่น้อง บางทีก็อยู่ในอันโพรงไม้จ้ะ ในโพรงไม้หรืออยู่น้ำโพน ที่มันเป็นหลุมเป็น อันนี้เนาะ เพิ่นก็ไปหาจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาเนาะ งามมา เสียงจิตรอห้อง ตัวนี้ออกยาก อืม ว่าไง จักไม่หยังมันพี่น้องจ๋านะ จักเอิ้นหยัง หัวใหญ่แฮงตัวนี้ บ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำ ขมแห้ง ขมοπ่าลำ่า อืม ตัวนี้ออกยาก มันใหญ่แล้วมันบ่ออก อือหือ อืม ใหญ่แห้งพี่น้องตัวนี้ อืม ไม่หยังมัน ใส่มันบ่ คือหำมันบ่ มันออกมาเนี่ย ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ตัวนี้ใหญ่เนี่ยออกยาก มาพี่น้องจ๋าตัวสุดท้ายแล้วจ้ะแซ่บๆน้ำกันอืม ใหญ่แฮง อืม ตัวยังใหญ่เลยตัวนี้ มาจ้าคำสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม จ้าพี่น้องจ้าหมดแล้วจ้า จ้าแม่จ๋าก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับการกินอันใดบ่เหมาะบ่สมบ่ควรก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าเพราะว่าแม่จ๋าบ่ได้ตัดต่อคลิปเนาะจ้าพี่น้องจ้า จ้าจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากแม่จ๋าเนาะจ้าขอบคุณจ้าที่รับชมจ้าสวัสดีจ้า